เอาละครับกับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมแวะมารีวิวกระชับฉับไวนะครับกับ Toyota Fortuner รุ่น สองจุด ห้า จี นะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สิบสาม หน้าแชมป์นะครับใครกำลังมองหาโฉมนี้อยู่สีขาวอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็มีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นปี สิบสาม นะครับเลขไมล์ก็ประมาณ สองแสน คันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพโดยรวมทุกอย่างเครื่องยนต์เกียร์ภายนอกภายในดูพร้อมใช้งานทุกอย่างระบบต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับผมวันนี้นะครับก็พามาเดินดูรอบคันนะครับคลิปสั้นๆแป๊บเดียวจบนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมพอดีวันนี้นะครับแวะมาเจอพอดีก็เลยเอ้ยแนะนำคุณลูกค้าดีกว่าเผื่อมีใครกำลังหาโฉมนี้อยู่นะครับโฉมปี สิบสาม หน้าแชมป์นะตัวนี้เป็นตัว G ด้วยนะครับเนี่ยก็พาไล่ดูเลยดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวนี้ด้านหน้านะครับอย่างที่ทราบกันเลยตัวนี้ก็เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับตัวไฟหลอดหนึ่งดวงคู่กันนะครับผมรุ่นนี้ไฟ daytime นะครับไม่มีนะครับมีเป็นไฟหรี่ธรรมดานะครับผมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเป็นหลอด multi-reflector นะครับผมโคมของเขาจะเป็นโคมสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแชมป์นะครับโครเมียมนะครับตัวนี้ จะเป็นระมูกอ่าจมูกระบายอากาศเป็นของอินเตอร์คูลเลอร์นะเพราะว่าข้างในเขาเนี่ยจะมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็เป็นในตัวจมูกที่อ่ารับลมเข้าไประบายอากาศนะครับผมก็จะเป็นจมูกตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับนี่มองข้างนะครับผมมีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีซุ้มล้ออยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของเขานะครับนี่เป็นซุ้มล้อนะครับผมตัวล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมโรงงานเลย อันนี้แต่ว่ายางเนี่ยตัวนี้ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผมตัวนี้ดิสเป็นอ่าด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับตัวนี้เป็นแม็กแม็กเดิมแต่ว่ายางเนี่ยมีการเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับเป็นของ Maxxis นะครับ ตัวอ่าเขาเรียกว่าเป็นคล้ายยางออฟโรดนะอย่างเงี้ยอ่าสวยงามทีเดียวนะครับเอาไปใช้งานได้เลยดอกหนาปักนะฮะ อ่าด้านข้างก็มีโลโก้ของ ที อาร์ ดี Sportivo ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี นะมันเป็นสติ๊กเกอร์เฉยๆ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ กระจกหูช้างอ่าลืมซะแล้วนะครับไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกหูช้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะสีขาว ซึ่งคันนี้มันไม่ใช่สีขาวมุกนะมันเป็นสีขาวเมทัลลิกนะครับนี่เป็นขาวเมทัลลิกนะครับผมอ่าแล้วก็ไล่ขึ้นไปกันทรงกันศาสตร์มีติดให้เรียบร้อยนะฮะเอ๊ะ หลังคาก็ราวเริงต่างก็มีติดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวนี้ฟิล์มเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวเราติดให้ฟรีอยู่แล้วนะตัวนี้ไม่ได้ติดฟิล์มก็ใสๆเลย นะครับด้านหลังด้านท้ายก็แบบนี้เลยก็เป็นโลโก้ของตัว Fortuner นะครับตรงกลางปกตินะครับฝั่งขวาก็เป็นเกรดรุ่นนะฮะตัว G นะครับผมอ่าฝั่งซ้ายก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะ วี เอ็น Turbo นะครับ รุ่นนี้ฝาท้ายยังเป็นอัตโนมืออยู่นะอ่ายังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับอัตโนมือนะครับอัตโนมัติเนี่ยเขาจะเริ่มใช้ในปี สิบหก ขึ้นไปนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ ภายในโทนเบจนะครับนี่เบาะเก็บขึ้นซ้ายขวานะครับแอร์สามแถวหน้ากลางหลังมีให้หมดแล้วนะครับผมอ่าโทนกลางก็เป็นเบาะพับแยกหกสิบ สี่สิบนะครับขวาหกสิบซ้ายสี่สิบนะครับผมนี่เปิดดูตรงนี้ด้วยดีกว่า นะครับนะ แบบนี้เลยนี่ภายในก็กิ๊บๆนะครับอันนี้เบาะเดิมนะไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดนะดูดิครับ ยังกิ๊บอยู่เลยเบาะไม่ช้ำเลยนะครับผมสภาพโดยรวมดูดีมากๆนะครับ นี่พาดูข้างข้างหน้าด้วย อ่านี่ครับด้านหน้านะครับแผงคอนโซลต่างๆก็เป็นโทนเบจนะครับตัดด้วยโทนที่เป็นสีเทาอ่อนนะฮะโทนที่เป็นสีเทาเข้มอ่าเป็นเทาเข้มๆหน่อยนะครับแต่ว่าแถวตรงคอนโซลต่างๆก็จะเป็นในโทนปกตินะครับเป็นโทนสีน้ำตาลหน่อยนะครับผมสวยงามทีเดียวนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอครบถ้วนนะครับแต่ว่าตัว G L ยังเป็นแอร์หมุนอยู่นะ อ่ายังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับแต่ที่ออโต้คือเกียร์นะครับอ่าเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับตัวนี้ นะครับผมสวยงามนะครับเบาะก็ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับหากใครสนใจนะฮะคันนี้ราคาตั้งขายนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมรถปีสิบสามนะครับเป็นสีขาวนะฮะเรียกไมล์ สองแสนห้าพัน โลนะครับผมรถนี้ก็ข้อมูลก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมๆนะครับเข้ามาดูได้ตัวเองได้เลยนะครับไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุประวัติจมน้ำแบบว่าย้อมแมวต่างๆไม่มีแน่นอนการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าออกไปแล้วพบว่ามันไม่เดิมอย่างที่ผมว่านะเอามาคืนเลยนะครับผมเอารถมาคืนเลยนะครับผมอันนี้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าได้สบายใจได้เลยนะครับลูกค้าจะได้ไว้วางใจได้หากว่าใครยังไม่แน่ใจอยากจะเข้ามาดูด้วยตัวเองนะครับเพื่อความชัวร์ก็มาได้ทุกวันนะครับเราจะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมเราเป็นโชว์รูมรถมือสองเพชรยนต์นะครับผมเราเปิดบริการทุกวันไม่ไม่ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับมาได้ตลอดนะครับผมหากใครสนใจนะคันนี้ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทก็ติดต่อกรพยนต์ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวจบเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กรพยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจมีเรี่ยวมีแรงนะเพราะลูกค้าเข้ามาดูคลิปของผมหลายคนมากเลยนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับผมโอเคแล้วโอกาสหน้าจะเจอผมอีกในรุ่นในรุ่นไหนอีกก็ต้องคอยติดตามไว้เลยนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ